นี่ค่ะทุกคนข้าวมันไก่สุรนารีนะฮะ นี่ค่ะมีข้าวมันไก่ นะฮะข้าวมันไก่แบบราดแกงกะหรี่นะฮะทุกคนที่นี่นะฮะเอกลักษณ์นี่ฮะ ลูกค้ารอกันนะฮะรอคิวกันฮะข้าวมันไก่สุรนารีนะฮะทุกคน นี่ฮะถนนสุรนารีหาไม่ยากเลยไม่ไกลจากย่าโมนะฮะทุกคนรูปปั้นย่าโม นี่ฮะขายดิบขายดีค่ะทุกคนจ้า โอ้ยเมืองโคราชน่ารักน่าอยู่ใหญ่โตไปไม่ไหนคืนนี้เดินมาจากโรงแรมบ้านนายอำเภอทุกคนเพื่อจะมาหาของอร่อยอร่อยเจอข้าวมันไก่สุรนารีจะพลาดได้ไงฮะเป็นอาหารเขาเรียกว่าอะไรอ่ะอาหารที่มีชื่อนี่คำขวัญเราจะใส่ข้าวมันไก่สุรนารีเข้าไปด้วยในคำขวัญจังหวัดดีไหมเช่นเขาบอกว่าอ๋อเมืองหญิงกล้าผ้าไหมดีมีโคราชปราสาทหินดินด่านเกวียนแวะเวียนมากินข้าวมันไก่สุรนารีสิเธอนะคำขวัญประจำจังหวัดนะแล้วก็ข้างๆเอ่อข้าวมันไก่สุรนารีเนี่ยนะฮะเป็นร้านคาเฟ่มิซ่า โอ้โหเป็นคาเฟ่แนวแบบญี่ปุ่นนะทุกคนเป็นแบบเป็นแบบบรรยากาศดีมากเราไม่ได้ถ่ายภาพนิ่งเอาไว้เสียดายจังเลยอ่ะไม่เป็นไรเดี๋ยวมามีโอกาสนะฮะเขาถ่ายภาพนิ่งตึกตรงนั้นสวยมากเลยเดินประมาณไม่กี่ก้าวตรงสามแยกเลยสามแยกถัดจากข้าวมันไก่สุรนารีทุกคนนะฮะ โอ้ยทุกคนดูสิตัวอะไรอ่ะ เราเดินไปนะฮะจะกลับโรงแรมบ้านพักนายอำเภอรีสอร์ทนะฮะทุกคนอันนี้จะเป็นแนวแบบน้ำเต้าหู้ นะฮะน้ำเต้าหู้เต้าถึงนะฮะทุกคน เรากำลังจะเดินไปบ้านนายอำเภอรีสอร์ทระยะทางประมาณสี่กิโลเมตรสวัสดีครับครับ อันนี้ดอกบัวนะฮะทุกคน นี่ดอกบัวนะฮะ นี่ฮะ ดอกชวนชม นะฮะนี่วัดอะไรนะ วัดเออวัดอะไรนะเมื่อกี้อ่ะวันวัดแห่งที่สามที่เราผ่านมาวัดใหม่อัมพวันเมื่อกี้สวยใช่ไหมแล้วก็วัดคลองจะหกใช่ไหมฮะอันนี้วัดโพทุกคนวัดโพ นะฮะเดินวัดจากวัดโพมาก็จะเจอสุรนารีข้าวมันไก่ทุกคน นะฮะนี่คือบรรยากาศกลางวันร้อนแจกๆนะฮะ วัดโพโคราชจ้ะทุกคน นี่ฮะทุกคน วัดโพเห็นไหมเป็นพยานหลักฐานนะฮะว่าเราไม่ได้พูดเท็จนะฮะ ก็สวยดีนะฮะทุกคนโบสถ์เบิดนะฮะ ร้อนไหมฮะทุกคน ช่วงร้อนแบบนี้บางคนไปเดินห้างไงเทอร์มินอล Twenty One เซ็นทรัลอะไรประมาณนี้ใช่ไหม โอ้ยทุกคน ดูสิปลาหางนกยูงอยู่นี้เต็มเลยอ่ะ นี่ฮะ แล้วมันจะอยู่กันยังไงอ่ะทุกคน นี่จ้าทุกคน เราถึงสถานีรถไฟนะ เรามาดูรถไฟนี่ นี่คือตรงจุดกลางระหว่างที่พักบ้านนายอำเภอกับ เอ่อท้าวสุรนารีนะฮะ ก็อยู่ตรงกลางเลยแหละ ถ้าลงจากรถไฟเนี่ยนะฮะเลี้ยวซ้ายก็ไปมุขมนตรีถนนไปสีมาธานีไปบ้านนายอำเภอรีสอร์ทนะฮะแต่ถ้าเลี้ยวขวาก็จะไปย่าโม ไป มีซ่าคาเฟ่ไปข้าวมันไก่ สุรนารีอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ แล้วก็มาพักที่นี่สักแป๊บหนึ่ง แล้วเดี๋ยวเราก็จะเดินชมเมืองกันต่อนะจ๊ะทุกคน นี่ฮะ เป็นสถานีรถไฟที่มีต้นตาลอยู่ที่เดียว ของโลกนะฮะ นี่ฮะบรรยากาศรถไฟ รถไฟแต่ละจังหวัดเนี่ยจะบรรยากาศจะต่างกันนะอย่างถ้าไปหาดใหญ่เราก็จะเห็นถึงสายหนึ่งสายสองสายสามติดกับรถไฟเป็นย่านธุรกิจเลยนะฮะถ้าไปเชียงใหม่ก็จะจากรถไฟก็จะต้องเดินหรือนั่งรถสองแถวเข้าไปในเมืองตรงท่าแพใช่ไหมถือว่าเป็นแหล่งที่แบบอาจจะเรียกว่าเป็นตัวเมืองอีกมุมหนึ่งถือถ้าไป นครศรีธรรมราช นะฮะตัวเมืองก็จะติดกับรถไฟเลยทุกคน ใช่ไหมฮะแต่ถ้าไปสุราษฎร์ตัวเมืองจะต้องนั่งรถสองแถวไปยี่สิบบาท ไปประมาณ เจ็ดแปด กิโลเก้ากิโลประมาณนี้เลยนะฮะเพราะว่าสถานีรถไฟสุราษฎร์ธานีจริงๆมันเป็นอำเภอพุนพินแต่เขาใช้ชื่อว่าสถานีสุราษฎร์ธานีอะไรประมาณอย่างเงี้ยคือฮันนี่แต่ที่โคราชจะเป็นแบบนี้ค่ะ ตัวเมืองจะต้องเลี้ยวขวาไปสองกิโลค่ะโคราชเลี้ยวซ้ายไปก็จะเป็นนอกเมืองไปจะเป็นเอ่อเป็น เขาเรียกว่าอะไร เหมือนกับ ขยายเนาะเออความเจริญก็ขยายตัวเพราะเมืองโคราชใหญ่มากที่โรงเรียนมาดีวิทยาเห็นไหมข้างหน้า นะฮะ หรือถ้าไปชุมพรประมาณ แปดเก้าร้อย เมตรก็จะเข้าตัวเมืองที่พักโรงแรมรีโทบ็อกสวยมากมีสระว่ายน้ำอยู่หลังห้องเลยอะไรประมาณอย่างเงี้ย นะฮะอยุธยาก็ต้องนั่งรถข้ามแม่น้ำนะฮะป่าสักไปในเมืองประมาณเอ่อ สองสาม โลประมาณอย่างเงี้ยฮะเห็นไหมฮะรถไฟแต่ละที่มันก็ มันไม่ถึงตัวเมืองค่ะบางที่แต่ที่ทุ่งสง นะฮะรถไฟกับโรงแรมติดกันเลยนะฮะบางโรงแรมนะไปทุ่งสงรีสอร์ทก็เดินไปอีกประมาณสองกิโลสวยมากนะฮะบขสก็อยู่ในเมืองทุ่งสงเลยอะไรประมาณอย่างเงี้ยทุกคนนี่ตุกๆของโคราชฮะ นี่ฮะบรรยากาศเรานั่งพักก่อนดีกว่าโพสต์คลิปนี้สักที